Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาที่หนังสือ one thousand plus Little Things Happy Successful People Do Differently ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะ บทนี้ที่จะเอามาฝากนะครับ เป็นบทที่ชื่อว่า ten Simple Truths That Smart People Forget นะน่าสนใจนะเขาแปลเป็นไทยนะ บอกว่าความจริงง่ายๆ สิบ ข้อที่คนฉลาดส่วนใหญ่ลืมนะอ่าลองดูนะครับ ผมก็เชื่อว่าคนฟัง Nopadol's Story ก็ฉลาดทุกคนอยู่แล้วนะครับ เราลืมอะไรกันไปบ้างนะ ตัวรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ อันแรกเขาบอก education and intelligence accomplish nothing without action โอ้โห ชอบมากเลย โดนเต็มๆ คือก็บอกว่าความรู้นะ การศึกษาและความฉลาดเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จหรอก ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรเลย มีแต่ความรู้ มีแต่ความฉลาดไม่ได้ช่วยอะไร ผมไม่ได้บอกว่าห้ามรู้หรือห้ามฉลาด แต่มันเป็นแค่ condition เริ่มต้น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความรู้และความฉลาดคือการเริ่มต้นทำนะครับ ชอบคำนี้นะเขาบอกว่า there's a huge difference between knowing how to do something and actually doing it คือมันต่างกันเยอะนะ ระหว่างรู้ว่าทำยังไงกับได้ทำมันจริงๆอ่ะเป็นแรงกระตุ้นให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะทำอะไรคิดแล้วดูแล้วรอบคอบเริ่มต้นทำนะครับ ข้อที่ สอง ที่เรามักจะลืมกัน คือเขาบอกงี้ happiness and success are two different things คือความสุขกับความสำเร็จเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะนะนั้นคำถามสองคำถามนี้คืออะไรที่ทำให้เรามีความสุข กับอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ มันอาจจะเป็นคำถามที่คุณต้องถามตัวเอง แต่มันเป็นคำถามที่อาจจะมีคำตอบไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้พูดแล้วว่าอะไรสำคัญกว่ากันนะ และหนังสือเขาก็ไม่ได้พูดนะ แต่เขาบอกว่าเอาให้ชัดว่าสิ่งนี้ทำเพื่อความสุข กับสิ่งนี้ทำเพื่อความสำเร็จอ่าอันที่ สาม everyone runs their own business แปลว่าทุกคนเนี่ยได้ทำทำงานหรือทำธุรกิจของตัวเองนั่นแหละ บางคนบอก เฮ้ย ผมไม่ได้ทำธุรกิจนะ ผมมาเป็นลูกจ้างเขา ผมเป็นพนักงานประจำก็บอกว่า มันไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณจะทำธุรกิจทำธุรกิจเองก็แน่นอน แต่คุณเป็นพนักงานประจำคุณก็ไปทำธุรกิจให้กับคนอื่นอยู่ดีอ่ะนั้นคำถามที่คุณควรถามตัวเองนะ คือคุณกำลังขายอะไรอ่ะพนักงานประจำแล้วกัน พนักงานประจำคือการขายแรงงาน ขายให้ใคร ขายให้นายจ้างเรา ขายความรู้ความสามารถให้กับนายจ้างเรา นั่นอย่างที่ผมบอกว่า หรือหนังสือเล่มนี้บอกว่ายังไงคุณก็ขายของอยู่ดีอ่ะ คุณทำธุรกิจอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจที่แบบธุรกิจจริงๆเลย คุณขายให้กับลูกค้าโดยตรงเลย คุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ประกอบการนะธุรกิจชัดเจน แต่ เป็นพนักงานประจำก็เป็นธุรกิจนะ คุณลองนึกภาพว่าคุณคล้ายๆ เป็นบริษัทที่ให้บริการสมมติเป็นนักบัญชีเนี่ยคุณคือบริษัทที่ให้บริการทำบัญชีอ่ะ แต่เป็นบริษัทของตัวคุณเองอ่ะที่ทุกวันเนี่ยคุณไปแล้วก็ได้ได้ค่าทำบัญชีหรือค่าทำงานคุณก็คือเงินเดือนของคุณนั่นเองนะครับ ก็พยายามถามตัวเองแบบนี้นะครับ เราจะมองในมุมนี้เนี่ยเราอาจจะพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นนะ อันที่ สี่ ครับ ข้อที่ สี่ นะครับ having too many choices interferes with decision making คือถ้าเกิดคุณมีทางเลือกเยอะจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้การตัดสินใจคุณเนี่ยวุ่นวายสับสนนะครับ เขาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วผมว่ามันก็ใช่นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย โลกเราเนี่ยมันมีทางเลือกเยอะมาก แล้วเวลาเราเราเจอทางเลือกเยอะๆเนี่ยมัน overload เราเนี่ยเราเริ่มจะงง เราเริ่มตัดสินใจ แบบไม่ถูกอะ่ะแล้วพอตอนสุดตัดตัดสินใจไม่ถูกสิ่งที่เราทำคือไม่ตัดสินใจนะครับ เขาบอกอย่างนี้ฮะพยายามลดทางเลือกลง นะครับลด detail ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ของแต่ละ option ลงนะครับ ให้ตัดสินใจเลือกเลยแล้วก็ลุยนะเขาบอกว่า choose something that you think will work and give it a shot นะครับ ให้เริ่มเลยนะครับ ตัดสินใจเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยหาข้อมูล ยี่สิบ ทางเลือกมาเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ดีนะ If it doesn't work out, choose something else and keep pressing forward. ถ้าไม่ work ก็เลิก อันนี้พูดตรงกับที่ผมชอบพูดนะสำหรับกรณีที่มันไม่ได้ทำความเสียหายกับเรามาก ลองไปเถอะทำไปเถอะ ถ้าทำแล้วมันไม่ได้เรื่อง เราก็แค่เลิกแค่นั้นเอง อ่ะ มาดูข้อ ห้า ครับ All people possess dimension of success and dimension of failure. เขาบอกแบบนี้ก็บอกว่าทุกคนเลยนะ มันมีมุมของความสำเร็จ แล้วก็มุม ของความล้มเหลวทุกคน ข้อคิดข้อนี้ทำให้เราได้คิดว่าอย่าพยายามจะเป็น perfect อย่าพยายามทำอะไรที่สมบูรณ์แบบ เขาบอกว่า perfection is an illusion แปลว่าไอ้ความสมบูรณ์แบบเนี่ย จริงๆแล้วมันคือภาพลวงตานะครับ ไม่ว่าใครนะ คุณเอาเอาอีลอนมัสก็ได้บางคนโอ้โหอีลอนมัสนี่ perfect ไม่จริงอะ่ะ เอาส่วนตัวนะ ผมก็ไม่ได้รู้จักเขาละเอียดมากพอนะ เอาแค่ว่าผมรู้ ประวัติระดับหนึ่งนะอีลอนมัสเป็นคนประสบความสำเร็จในในเรื่องของการทำงานนะ เขามี SpaceX เขามี Tesla เขาทำ PayPal ได้ประสบความสำเร็จเขาโอ้โหเขาทำอะไรเยอะแยะเลยสำเร็จเต็มไปหมดเลย แต่มุมล้มเหลวอะเพียบเลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าอีลอนมัสสู้ เราหลายๆคนหรือส่วนใหญ่ไม่ได้คือชีวิตครอบครัวเขา เขาหย่ามาแล้วกี่ครั้งก็ไม่รู้ เขาทำงานสัปดาห์หนึ่งเป็นร้อยชั่วโมงแปลว่าเอ้ยเขาไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์เขาแน่นอน อย่างเงี้ยคือถามว่าอีลอนมัส perfect ไหมอาจจะเป็นเรื่องของงานอาจจะเก่งมากสุดยอด แต่พอเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี่ยผมว่าเขาเกือบศูนย์หรือติดลบเลยด้วยซ้ำนะเพราะนั้น ก็ don't try to be perfect อะครับเราเราต้องเราต้องดูนะครับ แล้วบางทีอย่างที่เราก็ทราบนะครับว่าพอเราต้องการที่จะ perfect ทุกอย่างทุกเรื่องเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้ทำอะไรสักเรื่องเลยนะครับ เราก็จะต้องเลือกนะครับ ต้องต้องต้องประมาณนั้นนะครับ หรือใครจะ balance หรือใครจะทำอะไรก็ได้นะ ข้อที่ หก ครับ เขาบอกว่า every mistake you make is progress ทุกการความผิดพลาดของเราเนี่ยมันคือความก้าวหน้าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ผมว่าถ้าใครฟัง Nopadol's Story หรือใครอ่านหนังสือเยอะๆ คงได้ยิน quote แบบนี้มาเสมอว่า การล้มเหลวมันทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้วิธีนี้มันไม่ work เพียงแต่อย่างเดียวครับ คือคือผมพูดแบบนี้ผมเกรงว่า โอ้ยอย่างนั้นทำชุ่ยๆไปเลย ให้มันล้มไปเลย คือถ้าเกิดคุณทำชุ่ยๆ แล้วคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการล้มครั้งนั้น มันเป็นการล้มที่แพงมาก คือล้มเอางี้ล้มเหลวเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ว่าล้มเหลวครั้งนั้นน่ะจะถูกหรือจะแพงมันขึ้นอยู่กับว่า คุณได้อะไรจากการล้มเหลวนั้นหรือเปล่า คนบอกอ้าวก็มันล้มมันจะได้อะไรล่ะผมทำธุรกิจแล้วมันพัง ถ้าพังแล้วคุณไม่เรียนรู้อะไรนะมันนั้นมันเป็นการล้มเหลวที่แพง แล้วคุณทำธุรกิจใหม่คุณก็พังใหม่คุณก็ล้มอีก คุณก็เจ๊งอีก แต่ถ้าเกิดคุณพังแล้วคุณรู้ว่าอ๋อการเชื่อใจเพื่อนโดยไม่เซ็นสัญญาเนี่ยมีปัญหาเลยนะ โดนเพื่อนยึดธุรกิจไปเลยนะ นี่คือ progress นะ นี่คือความก้าวหน้า อีกมุมหนึ่งที่ผมชอบพูดเสมอสำหรับคนที่กลัวความล้มเหลวมากๆเนี่ย คุณมองว่ามันคือความก้าวหน้าแบบนี้สิครับ สมมุติว่าเราทำสตาร์ทอัพแล้วกันนะ สตาร์ทอัพเนี่ยโอกาสสำเร็จมัน สิบเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าทำสิบครั้งจะล้มก่อน เก้า ครั้ง เอาแบบง่ายๆนะ แปลง่ายๆแบบนั้นทำสิบครั้งจะล้ม เก้า ครั้ง และจะสำเร็จครั้งเดียว เพราะฉะนั้นทำครั้งแรกล้มเนี่ยเรานับ หนึ่งเลย พูดง่ายๆว่าเรานับได้ถึง สิบ เมื่อไหร่เราชนะเมื่อนั้นเนี่ยนี่คือความก้าวหน้า ถ้าคือคุณนับความล้มเหลวเป็นแบบนี้นะ พอครั้งครั้งที่ สอง ล้มได้ สอง แล้วเว้ย ครั้งครั้งที่ สาม ล้มได้ สาม แล้ว ส่วนตัวผมก็ใช้เวลาผมส่ง journal บทความวิจัยไปยังวารสารที่มันดีๆอ่ะ ผมนับแบบนี้จริงๆนะ ว่าผมต้องถูก reject กี่ครั้งอ่ะมันถึงจะได้รับตอบรับสักครั้งหนึ่ง ถ้าวารสารดีๆเนี่ยสมมุติว่า acceptance rate มัน สิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าผมต้องส่ง สิบ ครั้งอ่ะกว่าที่จะมีวารสารดีๆ รับผมสักครั้งหนึ่งเพียงแต่ขีดเส้นใต้ไม่ใช่ ส่งแล้วโดน reject ก็ส่งเลย ส่งแล้วโดน reject ก็ส่งเลย คือคุณไม่ได้แก้อะไรเลย คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากจากคอมเมนต์เขาเลย อย่างนี้ส่งเป็นร้อยก็ไม่ได้รับครับ โดน reject มากลับมานั่งคิดนั่งแก้นั่งปรับ ส่งไปที่ สอง มันจะดีขึ้นกว่าที่แรกแน่นอน เอาโดน reject อีก นั่งคิดนั่งแก้นั่งปรับ ส่งไปที่ สาม มันจะดีกว่าครั้งที่ครั้งแรกและครั้งที่ สอง แล้วเดี๋ยวครั้งที่ สิบ มันจะซูเปอร์เลยอ่ะคือคือบทความมันเจ๋งจริงอ่ะนึกนึกภาพออกไหมครับ อารมณ์แบบนี้นะครับ every every mistake you make is progress นะครับ มาถึงข้อที่ เจ็ด ครับ ข้อที่ เจ็ด บอกว่า people can be great at doing things they don't like to do แปลว่าคนเราเนี่ยอาจจะเก่งในการทำสิ่งที่เขาไม่อยากทำ คือเขาเขาพูดแบบนี้นะเขาไม่ได้แบบกระตุ้นให้เราไปทำสิ่งที่เราไม่อยากทำนะ แต่เขาบอกว่ามันมีความเข้าใจผิด หรือคนส่วนใหญ่มักจะลืม คือเราจะเข้าใจกันมุมเดียวว่าถ้าเราทำสิ่งที่เรารักเราจะทำได้ดี ซึ่งอันนั้นก็ไม่ผิด แต่เขากำลังจะบอกว่ามันมีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รักแต่ทำได้ดีอ่ะ อย่าลืมมุมนี้ด้วยนะครับ เขาเขามีเรื่องราวว่าเขามีเพื่อนที่เป็นนักบัญชีเขาบอกว่าเบื่อมากเลยไม่อยากทำบัญชี แต่เพื่อนคนนี้ทำบัญชีได้เก่งมาก ได้สุดยอดมาก เพราะนั้นเนี่ยการทำได้ดีไม่ได้มี condition ว่าคุณต้องรักก่อนเสมอไป ผมต่อยอดเรื่องนี้ให้เลยครับ มาร์คคิวแบนคนที่เป็นเจ้าของทีม Dallas Mavericks แล้วก็เป็น entrepreneur เป็นผู้ประกอบการชื่อดังของ อเมริกาเป็น billionaire คนหนึ่งเนี่ย ที่เขาบอกว่าหนังสือผมเคยเขียนไว้ใน Future Mindset เนี่ย don't follow your passion ให้ follow your effort เนี่ยเขาบอกแม้กระทั่งแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรได้ดีมากๆแล้วอะคุณทำไปเถอะ ทำให้มันสุดๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะรักมันเอง ถามว่าทำไมอะ นึกภาพนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นนักบัญชี สมมุตินะ แล้วคุณไม่ได้ชอบบัญชีสักเท่าไหร่หรอก คุณเนี่ยอยากเป็นนักบาสเกตบอลมากเลย ถ้าคุณ follow passion นะ คุณก็ออกลาออกจากนักบัญชีไปฝึกบาส การันตีได้เลยว่าส่วนใหญ่ก็จะล้มเหลว เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งบาสขนาดที่ไปเล่น เอ็น บี เอ ได้หรอก แล้วพอเราล้มเหลวนะ เราจะเกลียดบาสเกตบอลเลย หรืออย่างน้อยๆก็ชอบน้อยลง เพราะว่าการชอบแบบงานอดิเรกกับการที่จะต้องทำเป็นอาชีพเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ ผมเคยมีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมนะแบบเฮ้ยอยากเป็นนักบอลอาชีพ แต่ตอนนั้นเนี่ยฝันมันไกลมากเพราะบอลอาชีพในไทยก็ไม่มี แต่ก็โชคดีแล้วแหละ เพราะผมมา realize หรือมาตระหนักรู้ในตอนอายุเยอะๆแล้วแหละว่าจริงๆที่ผมชอบเนี่ยคือผมชอบดูบอลผมไม่ได้ชอบเตะบอลคือผมชอบเตะบอลกับเพื่อนแต่ให้ผมลุกตีสี่มาซ้อมแล้วไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเราต้องเดินทางตลอดเวลาไปกับทีมแล้วต้องฟิตตลอดมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตผมเลยก็ได้ นะกลับมานะครับมาร์คคิวแบนบอกว่ากลับกันคุณทำอะไรได้ดีนะเดี๋ยวคุณจะชอบเองทำไมถึงเกิดแบบนั้นถ้าบัญชีเนี่ยคุณแบบเกลียดมันไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเกลียดหรอกคุณไม่ได้ชอบมันอ่ะ แต่คุณทำเก่งมากจนกระทั่งเขาขึ้นเงินเดือนให้คุณเดือนละล้านสมมุติคุณจะรักไหม แทนที่คุณจะออกไปเล่นบาสเกตบอลอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างอ่ะ คุณทำบัญชีแล้วคุณทำเก่งคุณแบบเป็นโอ้โหบัญชีมือทองเลยใครๆก็ต้องวิ่งมาหาคุณแล้วเงินเดือนคุณกลายเป็นรายได้คุณเป็นเดือนละล้านในการทำบัญชีผมว่ารักทุกคนเอาเป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะอ่ะไม่ทุกคนหรอกเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นเนี่ย people can be great at doing things they don't like to do ก็คือคนเราอาจจะเก่งในสิ่งที่เขาไม่ชอบก็ได้นะนะครับเพราะนั้นเป็นกำลังใจนะใครที่ทำงานอยู่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแต่ว่าทำได้ดีมากๆลองทำไปเรื่อยๆท่านอาจจะรัก แล้วพอท่านได้โปรโมทโปรโมทโปรโมทไปท่านอาจจะชอบนะครับ ข้อที่ แปด ครับ The problems we have with others are typically more about us นะครับ คือปัญหาที่เรามีกับคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะเราเองนะครับ คือบางคนเนี่ยเนี่ยไม่ดีเลย แฟนเราไม่ดีเลยไม่ได้เรื่องเลย พ่อแม่เราไม่ดีเลย พี่น้องเราเนี่ยไม่ดีเลย สังเกตไหมคนรอบข้างไม่ดีเลย จริงๆ ลองกลับมาดูตัวเองนะฮะ <laughs> ว่า common problem เนี่ย คู่นี้ระหว่างเรากับพี่น้อง ระหว่างเรากับลูก ระหว่างเรากับพ่อแม่ ระหว่างเรากับสามีหรือภรรยา มีเราเป็น common factor เสมอเลยนะ กลายเป็นว่าถ้าถ้าเป็น run regression run สถิติเนี่ยไอตัว significant คือตัวเรานี่แหละ บางทีเราลืมไปครับ เรามองไปแต่คนอื่น ชี้นิ้วแต่คนอื่นบอกว่าพ่อแม่ผิด พี่น้องผิด ภรรยาผิด ลูกผิด เจ้านายผิด ลูกน้องผิด เพื่อนร่วมงานผิด ผิดหมดทำไมมันมันต้องมาผิดกับเราคนเดียววะ หรือว่าเรานั่นแหละผิด เรามักจะเป็นคนสุดท้ายที่ลืมตัวเองนะครับ ผมมักจะพูดแบบนี้อยู่เสมอนะว่าถ้ามีโอกาสได้พูดนะ ถ้าไม่ไม่มีโอกาสก็พูดลำบากอะพูดแบบนี้มันคือคือพูดผ่านพอดแคสต์เนี่ยอาจจะสะดวกที่สุดแล้ว เพราะมันไม่ได้เป็น personal นะทำงานแล้วแบบเจ้านายเฮงซวย เจ้านายเฮงซวย เปลี่ยนงานทุกครั้งเจ้านายเฮงซวยทุกครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้นะ คือท่านซวยจริงๆ ไปเจอเจ้านายเฮงซวยทุกครั้ง แต่ว่าผมอยากให้ท่านกลับมาคิดนิดนึงก็แล้วกัน หรือว่าเราว่าเฮงซวย คือคือพูดแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าท่านที่จะบอกว่าโอ๊ยก็มันเจ้านายจริงๆอาจารย์อาจารย์ลองไปดูสิเจอเจ้านายแบบผมแล้วอาจารย์จะเข้าใจ ผมรู้แต่ว่าถ้ามันบ่อยมากอะเปลี่ยนงานเท่าไหร่แล้วก็มีปัญหากับเจ้านายตลอดเนี่ย เราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเราเองด้วยนะพูดไว้ถ้าท่านมั่นใจแล้วว่าท่านมัน perfect ก็ไม่มีปัญหาครับ ผมก็เคารพการตัดสินใจของท่านนะครับ แต่บางทีคนที่เราลืมแม้กระทั่งตัวผมเองอะ่ะผมพูดพูดแบบเนี้ยมันก็ผมก็อาจจะมองข้ามอะไรไปบางอย่างก็เหมือนกันนะครับ The problems we have with others are typically more about us นะครับ โอเค ข้อ เก้า ครับ Emotional decisions are rarely good decision การตัดสินใจที่ใช้อารมณ์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี คือผมไม่ได้มนุษย์นะ มันคงไม่มีใครหรอกครับที่ตัดสินใจไร้อารมณ์เราไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่ถ้ามัน emotional มากๆ ไม่ว่าทางด้านไหนนะ ไม่ว่าบวกหรือลบนะ เอาลบก่อน ผมมักจะบอกเสมอ แล้วหนังสือก็บอกไม่ใช่ผมบอกคนเดียวหรอก ตอนโกรธอย่าเพิ่งตัดสินใจ หัวหน้าด่ามาโกรธปุ๊บลาออกเว้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น รอแป๊บหนึ่งรอใจเย็น คือตอนนั้นมัน emotional มึงทำแบบนี้ได้ไง เจอกันหน่อยอะไรเงี้ยทำแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณจะเสียใจภายหลังว่าไม่น่าเลย ฉันไปยื่นใบลาออกทำไมเรื่องมันนิดเดียวเองนะ ในเชิงบวกบ้าง โอ้โห ตอนนี้ทุกอย่างดีไปหมด ซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้น ทุ่มสุดตัวเลยเว้ยเรา นี่นี่มันมาแบบ emotional เหมือนกัน ไม่ได้มีเหตุผลใดๆอ่ะ เป็นเหตุผลที่แบบว่ากำลังดีใจกำลังมีความสุขมากๆ นี่คือทางบวกนะ แต่มันก็อาจจะเป็นจุด turning point เลยครับ ที่ทำให้พอร์ตเราพัง ไปไม่ได้ทำตาม system ไม่ได้ทำตามระบบต่างๆนะครับ ก็ระวังนะครับ emotional decision เนี่ยคือการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์นำเนี่ยอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี ข้อสุดท้ายครับ You will never feel one hundred percent ready when an opportunity arises. คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเมื่อโอกาสมาถึง คือโอกาสเนี่ยมันจะมาในจังหวะที่บางทีเราก็ยังไม่ได้พร้อมมาก แต่คุณจะรอแบบว่าไม่เอาหรอก ฉันยังไม่พร้อม ฉันไม่ทำ ฉันไม่พร้อม ฉันไม่ทำ ปัดปัดโอกาสไปหมดเลย วันที่คุณพร้อมมากโอกาสอาจจะไม่มานะ คุณสั่งโอกาสไม่ได้นะ เพราะนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่ได้บอกว่าศูนย์ คือนี่นี่คือเหตุผลข้อหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าคุณจะต้องเตรียมพร้อมเสมออะเพื่อวันหนึ่งเนี่ยพอโอกาสมาคุณก็ได้จัดการกับโอกาสนั้น แต่คำว่าเตรียมพร้อมเนี่ยมันมีหลายเลเวลนะ คุณไม่ต้องเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ก็เป็น สิบ ข้อนะครับ เป็น สิบ ข้อที่คนฉลาดคนเก่งๆทั่วไปอาจจะลืมก็ได้นะครับ ลองดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ เอ่อ การศึกษาและความฉลาดมันไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเกิดคุณไม่เริ่มทำ ข้อที่สองนะครับ ความสุขกับความสำเร็จมันคือคนละอย่าง ข้อที่สามนะครับ ทุกคนทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะเป็นพนักเป็นนักธุรกิจอันนั้นทำอยู่แล้ว หรือพนักงานประจำคุณก็ทำธุรกิจให้บริการกับ นายจ้างคุณนั่นเอง ข้อที่สี่นะครับ การมีทางเลือกเยอะจนเกินไปจะทำให้การตัดสินใจเราไม่ดีนะครับ เพราะว่าเรามัวแต่เลือกอะนะครับ ไม่ทำสักที ข้อที่ห้านะครับ ทุกคนเนี่ยมีทั้งมุมของความสำเร็จและความล้มเหลวเสมอนะครับ ไม่มีใคร perfect นะครับ ข้อที่หกนะครับ ความผิดพลาดเนี่ยมันคือความก้าวหน้าประเภทหนึ่งนะครับ มันพาเราเดินไปข้างหน้า ขอให้เราได้เรียนรู้นะครับ ข้อที่เจ็ด คนเราเนี่ยอาจจะเก่งในสิ่งที่เขาไม่รักก็ได้นะครับ ก็ได้ ข้อที่แปดนะครับ ถ้ามีปัญหากับคนอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นเพราะเราไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นนะครับ ข้อที่เก้านะครับ การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์เยอะๆเนี่ยมักจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี และข้อที่สิบนะครับ เราไม่มีทางพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นเมื่อเอ่อเรามีโอกาสวิ่งเข้ามาก็ต้องตัดสินใจนะครับ บางทีรอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสมากี่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เราก็ไม่ได้ทำสักที ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่ เป็นประโยชน์นะครับ จะพยายามเอา เอ่อเช้าวันศุกร์อ่ะก็จะเอาเรื่องราวแบบนี้นะครับมามาให้ท่านนะครับ แล้วก็ก็ไม่ได้สัญญาเราว่าจะทุกวันศุกร์แต่ว่าก็จำได้นะครับ วันศุกร์ก็น่าจะเบาๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้เป็นวันศุกร์ที่สดใสนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.